กลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆทางไอทีกันเป็นประจำในทุกวันในช่วงเช้า เวลา 8:30 น.ในข่าวสารดีๆทางไอทีครับ
He's here. What took you so long?
สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามารับชมนะครับ ฝากกดติดตามช่องใหม่ของเราด้วย POPOB Channel IT ครับ และเข้าไปกดติดตามเพจของเราด้วยนะครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้แล้ว มาที่ข่าวแรกครับ เราจะมาพูดถึงโทรศัพท์มือถือ OPPO A92s ครับ ล่าสุดนะครับ รุ่นนี้เนี่ยมีการเผยดีไซน์ของตัวเครื่องที่ชัดเจนมากขึ้น เขาเนี่ยจะมีการฝังกล้องหน้าไว้บนหน้าจอครับ และให้มาเยอะถึง 2 ตัวด้วยกัน ในส่วนของกล้องหลังก็ไม่น้อยหน้าครับ ให้มา 4 ตัวบนฐานสี่เหลี่ยมของเขาแบบใหม่ พร้อมกับยืนยันนะครับว่ารองรับเครือข่าย 5G ในราคาเริ่มต้นที่เบาๆ 11,600 บาทเท่านั้นลุ้นเปิดตัวให้เราได้เห็นกันในเร็วๆนี้ครับชิปเซตที่ใช้เนี่ยคาดว่าจะเป็นชิปเซตตัวใหม่ Dimensity 800 รุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ หน้าจออัตรา refresh rate 120 Hz ด้วย เรียกได้ว่าเป็นข้อมูลที่น่าสนใจอีกชุดหนึ่งนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Oppo A92s ว่าที่รุ่นอัปเกรดตระกูล A Series ของฝั่ง Oppo นะครับ ดีไซน์ก็ออกมาชัดมากขึ้นครับ Oppo A92 ตัวนี้มีดีไซน์ใหม่หมดจดด้านหน้านะครับ จะมีการเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอแบบคู่ครับที่เรียกว่า Dual in Display Selfie ส่วนด้านหลังให้มา 4 ตัวบนฐานสี่เหลี่ยมแบบใหม่ของเขาเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสซะด้วย ดีไซน์เงางามครับ ฝาหลังของตัวเครื่องสวยดี และรองรับเครือข่าย 5G ในรุ่นเริ่มต้นเนี่ยจะเป็นรุ่น RAM 8 GB หน่วยความจำ128 ครับ ราคาอยู่ที่ 2,499 หยวนหรือประมาณ 11,600 บาทเท่านั้นเอง พร้อมกันนี้นะครับยังพบว่ารายชื่อ Oppo รุ่น PDKM00 นะครับที่คาดว่าจะเป็น Oppo A92s พบผลทดสอบนะครับของตัวโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้บนเว็บไซต์ Geekbench ซึ่งผลทดสอบที่ทำได้นะครับได้คะแนนของ Multi Core ไปที่ 8,130 คะแนนครับและแบบแกนเดียวหรือ Single Core นะครับ 2,504 คะแนน รวมถึงเผยให้เห็นถึงคุณสมบัติของตัวเครื่องเบื้องต้นด้วยนะครับอันแรกเลยคือชิปเซตและเป็น Dimensity 800 รุ่นใหม่ล่าสุดจากค่าย MediaTek ให้แรมมา8 GB ระบบ Android 10 นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดสำหรับสเปคเบื้องต้นของตัว Oppo A92 นะครับ คาดว่าจะมาพร้อมกับหน้าจอ LCD ขนาด 6.57 นิ้ว ให้ค่า refresh rate ถึง 120 Hz กล้องอย่างที่บอกครับ กล้องหน้ามี 2 ตัว เลนส์หลัก 16 ล้านพิกเซล บวก 2 ล้านพิกเซล กล้องหลัง 4 ตัวเลนส์หลักน่าจะเป็น 48 ล้านพิกเซลครับ แบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์แต่ในเบื้องต้นนะครับยังไม่มีการยืนยันอย่างเป็นทางการจากทาง Oppo นะครับว่าสเปคหรือข้อมูลบางส่วนที่หลุดออกมาในตอนนี้เนี่ยจะเป็นจริงมากแค่ไหนและเปิดตัวในช่วงใด แต่คิดว่าเปิดตัวในเร็วๆนี้แหละ ถ้าหากมีข้อมูลเพิ่มเติมเราจะมาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งครับ
Oppo A9 2020, power up your game.
ถัดมาที่ข่าวที่ 2 ครับ มาถึงรุ่นที่เปิดตัวแล้วดีกว่า ได้มีการเปิดตัวนะครับโทรศัพท์มือถือ Oppo Ace 2 นะครับ โทรศัพท์มือถือ High End มาพร้อมกับชิปเซ็ตตัวแรงอย่าง Snapdragon 865 ให้แรมมามากที่ 12 GB ชาร์จเร็วมากที่ 65 วัตต์ SuperVOOC 2.0 และการชาร์จไร้สายที่เร็วเหมือนกัน 40 วัตต์ AirVOOC นะครับ ถือว่าเป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดในเรื่องของการชาร์จแบบไร้สาย ในราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่หมื่นปลายๆเท่านั้นเองครับหลังจากที่มีข่าวลือมาอยู่พอสมควรนะครับเกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือ Oppo Ace 2 นะครับล่าสุดโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้ได้มีการเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วในประเทศจีนเป็นที่แรก เป็นโทรศัพท์มือถือตระกูล Reno เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่ทำการตลาดและขายดีเหมือนกันนะครับ และรุ่นนี้เนี่ยรองรับ 5G ด้วย ยกตัวเครื่องใหม่หมดจดเลย ด้วยหน้าจอ E3 OLED แบบไร้ขอบเจาะรูวางกล้องหน้าไว้บนหน้าจอครับ อยู่ที่ด้านซ้าย พร้อมกับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือใต้หน้าจอ มีการอัปเกรดเป็นเวอร์ชันใหม่ Hidden Fingerprint Unlock 4.0 และยังมาพร้อมกับค่า refresh rate หน้าจออยู่ที่ 90 Hz ผสานกับ Touch Sampling Rate นะครับ สูงถึง 180 Hz พูดง่ายคือ touch ลื่นไหลมาก และเทคโนโลยี Hyper Boost 3.0 ครับ เหมาะสำหรับสาย gaming นั่นเอง ส่วนด้านหลังของตัวเครื่องนะครับทำจากกระจกนะครับ พร้อมกับติดตั้งกล้องหลัง 4 ตัว Quad Camera บนแถบวงกลมของเขาดีไซน์ใหม่สวยงาม เลนส์หลักเนี่ย 48 ล้านพิกเซล เป็นของ Sony IMX 586 เลนส์ Ultra Wide นะครับ ถ่ายภาพมุมกว้าง 119 องศา ถัดมาก็คือเลนส์ Portrait และถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอและ mono ครับสำหรับการถ่ายภาพ Black และ White ช่วยในเรื่องของการถ่ายภาพโดยรวมให้ดูดีมากยิ่งขึ้น ส่วนกล้องหน้านะครับ มี 1 ตัว 16 ล้านพิกเซล Oppo A2 ใช้ชิปเซ็ตเป็น Snapdragon 865 ตัวแรงครับ มีระบบระบายความร้อน 4D Cooling System นะครับ ที่มี Vapor Chamber แบบ T จับคู่กับ RAM นะครับ มาตรฐาน LPDDR5 ให้มาถึง 12 กิก ROM มาตรฐาน UFS 3.0 ถ่ายโอนข้อมูลได้เร็วด้วยเทคโนโลยี Turbo Write และมีแบตเตอรี่ 4,000 มิลลิแอมป์ชาร์จเร็ว 65 วัตต์ SuperVOOC 2.0 Flash Charge และฟังก์ชัน Reverse Charging นะครับ 10 วัตต์ด้วย คือแบ่งแบตเตอรี่ให้กับโทรศัพท์มือถือรุ่นอื่นได้ด้วย นอกจากนี้มีเทคโนโลยีการชาร์จไร้สายด้วยนะครับ ความเร็วสูงที่ 40 วัตต์ AirVOOC นะครับ โดยรวมถือว่าโทรศัพท์มือถือรุ่นนี้สเปคค่อนข้างจัดเต็มมาก มาดูราคากันดีกว่า รุ่นนี้เนี่ยมีวางขายถึง 3 สีครับ ได้แก่ Aurora Silver Moon Rock Gray นะครับ แล้วก็ Fantasy Purple ออกม่วงหน่อย โดยจะเริ่มวางจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศจีนตั้งแต่วันที่ 20 เมษายนนี้แล้ว แบ่งออกเป็น 3 รุ่นย่อยตาม RAM แล้วก็หน่วยความจำ รุ่นเริ่มต้นนะครับ RAM 8 GB หน่วยความจำ 128 อยู่ที่ 3,999 หยวนหรือประมาณ 18,500 บาท ถัดมาคือ RAM เท่าเดิมแต่หน่วยความจำมากขึ้นเป็น 256 4,399 หยวนหรือประมาณ 24,000 บาท แล้วรุ่นท็อปคือ RAM 12 GB หน่วยความจำ 256 ครับ 4,599 หยวนหรือประมาณ 21,400 บาทครับ ก็ถือว่าเป็นโทรศัพท์มือถือรุ่นหนึ่งที่จัดสเปคมาเต็ม ราคาเข้าถึงได้ไม่ยาก ตอบโจทย์ตามสไตล์ตระกูล Reno ของเขานะครับ น่าสนใจไม่น้อยเลย และถ้าหากรุ่นนี้เนี่ยจะเอาเข้ามาขายในไทยเมื่อไหร่อะไรยังไงไว้เรามาอัปเดตให้ทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ใครที่สนใจรุ่นนี้ก็เก็บเงินรอไว้ก่อนเนาะ และนี่คือข่าวสารดีๆทั้งหมดที่นำมาอัปเดตกันในช่วงเช้าวันนี้ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะ กด Subscribe ช่องใหม่ของเราด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารที่เราอัปเดตในทุกๆวันสาคิมีต้องขอตัวลาไปก่อนกลับมาอัปเดตข่าวสารดีๆแบบนี้ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย